Let me, let me, let me, let me เพียงแค่เธอนะ hit me up, up, up all night. Oh baby girl และฉันจะทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like ooh.
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CewRiTo TV กับเกม RoV นั่นเองนะครับผม ตบมือตบมือ ก็ในคลิปนี้ก็มาลองลองเล่นดูแล้วกันว่าเออเสียงมาจากคลิปที่แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะกากพอสมควรเลย อันนี้มาแก้แก้ใหม่นะ เออเล่นเล่นด่านอะไรดีวะห้าห้าแล้วกัน ลองห้าดูก่อน ไปเดี๋ยวเล่นกันเลยแล้วกัน จริงๆก็ผมอะเล่นเล่นเล่นไม่เก่งเลยนะ เกม RoV เนี่ยก็พยายามให้ดีที่สุดแล้วกันผมอะอืมคลิปนี้อาจจะเออไม่ไม่ไม่ตัดไม่ตัด ไม่ตัดคลิปนะ คือขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจนิดนึง จริงๆก็ไม่ได้ขี้เกียจนะไม่รู้จะตัดไงดี ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการตัดคลิปด้วย เออมันมีตัวปรับใหม่ใช่ไหมอ่า คุณเล่นเลย
ดาบน้ำแข็งจะช่วยข้าปกป้องอาณาจักรมังกร
ไปป่าเลย <laughs> ไปป่าดีกว่า <laughs> ไปเล่นป่าดีกว่า อืม ก็ <laughs> ลองลองเล่นดูลองเล่นดู จริงๆก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอก เทสไมค์เฉยๆโอเคครับผมก่อนที่จะเข้าสู่เกมมันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยกันเนาะคนที่เข้ามาดูหรือ เป็นขาจรก็ช่างก็ใครชอบก็อย่าลืมฝากกด subscribe กับช่องผมด้วยแล้วกันเนาะโอเค อือหือ <laughs> เรียบร้อยแพ้ แพ้ แย่จริง <laughs> ฝั่งข้ามก็มีแต่โอ้โหตัวโหดทั้งนั้นเลยว่ะ แล้วแล้วผมแม่งก็มาป่าด้วยนะ ลองป่าดูลองป่าดูแพ้ก็ช่างมัน
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
แพ้ก็ช่างมันแล้วกัน
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ถือว่าเล่นขำๆไป ขำๆเล่นขำๆ แต่เพื่อนแม่งไม่ขำด้วย <laughs> เพื่อนไม่น่าจะขำด้วยนะนะ
ศัตรูไปด้วยกัน
ไอลักษณะแบบเนี้ย <laughs> สลับไอเทมก่อน
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
โอ้โห ความโคตรช้าเลยพี่น้องเอ้ย
เย็นอย่าเยือก
โอเค สนุกกันใหญ่เลยเนาะไอ้เหี้ย
First blood!
สนุกกันใหญ่เลย
An ally has been defeated.
อืม
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตันใจ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ้ยอย่าไปแย่งกูไปไกลเหี้ย
An enemy has been defeated.
โอเค
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ความเจริญรุ่งเรือง
คิดถูกวันไหนที่ผมมาป่าอะ <laughs> จริงๆผมได้ยินว่าเตี่ยวมันปรับใหม่นะก็
พายุน้ำแข็งและ
An enemy has been defeated.
ลองเล่น ลองเล่นดูนะ
Dragon and Slayer have appeared.
โอเค ไล่ไปก่อน ไป ไป ไป
รวมตัว
An enemy has been defeated.
เอ้ยฟอร์เรนเว้ยถอยมา
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ไปแล้วไอ้เหี้ยทำอะไรไม่
An ally has been defeated.
ได้หรอ ไปดีกว่า แล้วก็พิมพ์บอกว่าป่าทำอะไรไม่ได้เลย แน่ๆ <laughs> ขำด้วยขำด้วย ตลก น้องตลกเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
ขำไม่ออก ขำไม่ออก <laughs> ผมโดดสองแล้ว เอาหน้าห้าห้าเอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปเครียด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถ้าเป็นในแรงไม่แน่ เอากันแก โอ้โห
An enemy has been defeated.
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตันใจ
ถอย
An ally has been defeated.
ตาย ตายซะเออ
You have defeated an enemy.
ตายไป เล่นนี่ก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จ้า โอเค นึกว่าจะโดนโดดใส่ซะแล้ว เกม เกมนี้ฝั่งเราเล่น เล่นดีนะ แต่ผมต้อง ต้องรอของ เยอะๆเลย
เย็นสบายดีจัง
จ้า
Ultimate.
โอ้โห
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
สนุกใหญ่เลยนะ
An ally has been defeated.
ไปแล้ว ไปซะแล้ว
Enemy onslaught.
โอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โดนปะเนี่ย
ดูเกล็ดหิมะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สภาพดู <laughs>
Your tower has been destroyed.
เอาหน้าอย่าไปนั่น
Slayer has been defeated.
เอ้ย ภาพอยากกระตุกเว้ย โอ้ โคตรกากเลย
Enemy bloodbath.
โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
อะไรครับเนี่ย
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อนอยู่
โอเค
ใครจะได้ขึ้นครอง
An ally has been defeated.
โอ้โหล่างสนุกกันใหญ่เลย
ไปกันนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ว้ายว้าย มันต้องตีบัฟแดงผมแน่เลยว่ะ เห็นไหม
การได้เห็นอาณาจักรมังกร
ป้อมเลนกลางของ เราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
ทำให้ข้าตื้นตัน
ป้อมก็แหก
An ally has been defeated.
เอ้ย จะตาย โอ้โห
Enemy dominated.
ไอ้ทูเรนมันก็พิมพ์อะไรอยู่นั่นแหละ
An enemy has been defeated. Double kill.
เดี๋ยว เออ ผมจะเล่นสักสองตาแล้วกันนะ ให้คลิปมัน
An enemy has been defeated.
ยาวๆหน่อยอะ
Enemy ultimate.
จะดูด้วยว่า เออ ไมค์เป็นไงนะ
เดี๋ยวจะให้ ดู
Double kill.
เอ้ย
ของข้า
เอาอีก เอาอีก โอ้โห ไม่เอาแล้วอ่ะ เอ้ย นาคอร์ด นาคอร์ด โอ้โห โอ้โห ก็แตก โอ้
Legendary.
<laughs> เสีย เสีย เสียตรงมังกรนี่แหละ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห คนละโยชน์เลย เลือดจะเล่น เลือดจะเล่นตาเดียวพอ
Shut down.
ไม่รู้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องดูก่อน เอ้ย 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 ลำใหญ่เลยเว้ย
ศัตรูเวท
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักร
Enemy onslaught.
เอ้ย โอ้ ไม่ได้ดูเพื่อนเลยว่ะ ไปก่อน ไล่ล่าทูเรนให้สุดขอบฟ้าเลย <laughs> ดูดิ ดูดิ โอ้ รอดว่ะ
หิมะ
อืมโดนไป
จะปกคลุมทุกๆสิ่ง
เอ้ย โอ้ย โดนว่ะ <laughs> เป็นมังกรบุก
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
เตรียมพร้อมนะเจ้าทึม สอง ลุยแล้วนะ
Enemy bloodbath. Shut down.
โอ้ตาย
An ally has been defeated.
<laughs> แม่งโคตรเละเลย
Kill.
โคตรเละเลย
Your tower has
ก็เล่นกันขำก็อย่า อย่า อย่าซีเรียส <laughs> ผมเองก็ไม่ได้อันนั้นอยู่แล้ว เรียกว่าอะไรนะ อืม
มาเริ่มเต้นรำ
แบบเล่นเล่นขำๆอะ ถ้า แต่ถ้าเป็นแรงก็เออ อันกูซีเรียส <laughs>
An enemy has been defeated.
เอ้ย เอาเรื่องว่ะ
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อนพายุน้ำแข็งและหิมะ
An ally has been defeated.
ป้อมในของเรา
โอ้โหกูแตก
ถูกโจมตี
<laughs> ตายเลย ตายเลยแบบนี้ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เมื่อใดที่น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง
เอ้ย
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Your tower
ผมไดิแรงบ้าอะไรเลย กูเล่นเนี่ย เล่น เล่นแบบ เล่นแบบกลาง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ตาย ตายไป
Has been defeated.
อืม ตายไป จริงๆ ตัว ตัวเตี่ยวมันควรจะมีประโยชน์มากกว่านี้นะ แต่ดูผมเอามันเล่นเดี๋ยวเอามันเล่นป่า จริงๆมันก็เออเล่นได้แหละ แต่มันคงไม่เหมาะ เฮ้ย เฮ้ย มันลำยับเลยว่ะ ฟอร์เรนฝั่ง ฝั่งเรา ตามเราตาม ตาม ตายไป เออ
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
ตีป้อม เออ
Destroyed a tower. An enemy has been
จ้า โอ้โห มันเอา ยังจะตีกูได้อีกเนาะ เอ้ย อย่าบอกจะชนะ บ้านะ ถ้าชนะนี่เกมจบเลยนะ คลิปจบเลยนะเนี่ย
Your team has destroyed a
เอ้ยเอ้ย อ้าว
An enemy has been
บ้ากันนะ เป็นไปไม่ได้ เอาละ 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 จังหวะนี้เรียบร้อย ตายไป
An ally has been defeated.
เรียบร้อยครับ จบเกม เอ้ย
An ally has
พอแล้ว พอแล้ว ถอยมา จริง เล่น เล่นโคตรช่ำเลย ทั้งฟอร์เรนฝั่งเรากับฝั่งตรงข้าม
เมื่ออยู่ด้วยกัน
ส่วนกูนี่ทำอะไรไม่ได้ <laughs> อ้าว อย่างเนี่ยเดินติดหินอีกเนี่ย โอ้ย เนาะ ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ช่วยเยอะก็จริงนะ แต่ทำอะไรไม่ได้เลยอะ
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
ฟาร์มก่อน
An ally has been defeated.
มันยังไม่ตี ตาย
Been defeated.
รู้ รู้ว่าอยู่เนี่ย รู้ว่าอยู่เนี่ย หินอยู่
An enemy has been defeated.
เอ้ย มันมาแล้ว ยัดมั่วๆนี่แหละ เอ้ย ยัดมั่วๆนี่แหละ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Triple kill.
เออ
Have been defeated. Quad kill.
แม่งชนะเฉย <laughs> ไม่ทำอะไรเลยนี่มันได้แค่ช่วย ช่วยก็เงื้องะด้วย ชนะเฉยเลยว่ะ อะไรวะ เออ แปลกดีเหมือนกัน ก็โอเคก็มีอยู่แค่นี้แหละคลิปนี้ ชนะเฉยเลยว่ะ ก็อย่าจริงจังก็ <laughs> ขำๆเอาแล้วกันนะคลิปนี้ผมเองก็เล่นเล่นไม่เก่งหรอก แต่ก็อยากจะเล่นอ่ะ <laughs> ก็อยากจะเล่นอ่ะทำไมอ่ะคลิปนี้จะตัดดีหรือเปล่าก็ อืมไม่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 รู้อ่ะ โอ้โหคะแนนเนี่ยคะแนนอันดับสามบ้าบอ <laughs> นี่ยันเนี่ย damage เท่าเท่ากันโรมเนี่ยคืออะไรเนี่ยก็แค่นี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้แล้วก็ใครที่เข้ามาดูแล้วชอบช่องผมก็หรือไม่ก็คลิปของผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ใครที่อยากกดติดตามก็กด subscribe ทางด้านล่างได้เลย ก็โอเคไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาแก้มือใหม่กัน แต่เป็นตัวอื่นนะ